สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Weera Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ตั้งค่านะครับ บน Facebook นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ สถานะนะครับ สถานะว่าเราโสดหรือแต่งงานแล้ว หรือกำลังคบหานะครับ หรือว่ามั่นแล้วนะครับ ที่เขาชอบตั้งค่ากันใน Facebook นะครับ ผมมีวิธีการสอนง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่ Facebook ของเราแล้วนะครับ หน้าแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่ผมทำสี่เหลี่ยมไว้ให้นะครับ อันนี้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ หน้าแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่ แก้ไขไฟล์นะครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ กดไปหนึ่งทีแล้วนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนนะครับ แล้วก็เจอคำว่าสถานะและความสัมพันธ์อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ พอเจอสถานะความสัมพันธ์แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้ครับ การคบหานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดตรงที่เหมือนดินสออันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะให้มีเลือกนะครับ เลือกว่าเราจะเลือกมีหลายอย่างนะครับ มีโสด มีแฟนแล้ว มั่นแล้ว แต่งงานแล้ว แต่งงานระหว่างเพศเดียวกัน คบหา อันนี้นะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างเนี่ย เพื่อนๆจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ เขาจะให้เลือกนะครับ ว่าเราจะสถานะไหน แบบไหนได้ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับผมจะเลือกสถานะแต่งงานแล้วนะครับ มาติ๊กเลยนะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ป้อนชื่อที่เราจะแท็กนะครับ พอเราเลือกมาตรงนี้นะครับ ที่เราจะแท็กครับ แล้วเราก็เลือกชื่อนะครับ อันนี้เราก็เลือกคนที่เราจะแท็กว่าเราแต่งงานแล้วนะครับ แล้วเราก็มีวันครบรอบปีนะครับ ก็ใส่ปีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเดือน เลือกปีนะครับ แล้วก็มีคำว่าลูกโลกด้วยนะครับ อันนี้นะครับ เขาจะมีสถานะให้ใครเห็นมั่งก็ได้นะครับ สถานะก็ได้ครับ หรือว่าเพื่อนนะครับ กดเข้าไปอีกนะครับ หรือเฉพาะฉันนะครับ สมมุตินะครับ ผมเลือกเฉพาะฉันนะครับ ถ้าอยากจะโชว์คนอื่นก็กดสาธารณะไปนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆกดบันทึกนะครับ อันนี้ครับบันทึกแล้วนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องรออีกฝ่ายหนึ่งตกลงนะครับ พออีกฝ่ายหนึ่งตกลงก็จะโชว์ที่สถานะอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อันนี้คือตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ แบบแต่งงานแล้วโสดหรืออะไรแบบนี้นะครับ ได้ตามผมที่ผมทำให้ดูตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ